ารต่อรอง เรื่องพลเรือนฮะ โดยเฉพาะผู้ลี้ภัย นะครับของเม็กซิโกที่ลี้ภัยเข้ามายังสหรัฐอเมริกาและหลบหนีมาเป็นจำนวนมากแต่เม็กซิโกกลับนิ่งเฉย นะครับสหรัฐอเมริกาจึงใช้มาตรการดังกล่าว และตอนนี้ก็เตรียมที่จะขึ้นภาษีทั้งหมดโดยเฉพาะเรื่องของ เอฟ ที เอ และสิทธิพิเศษทางการค้าทั้งหมดนะสหรัฐอเมริกาก็จะขึ้นภาษีเพื่อที่จะ ให้สหรัฐอเมริกาลดภาระให้ได้มากที่สุด สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศก็มีเรื่องร้อนๆ ในช่วงระหว่างนี้ระหว่างสหรัฐอเมริการัสเซียแล้วก็ยูเครนรวมทั้งในตะวันออกกลางด้วย เหตุการณ์อึ้งเกิดขึ้นเมื่อบริษัทจีนขอสัมปทาน เหมืองถ่านหินนะครับในอุทยานแห่งชาติซิมบับเวนะครับชื่อดังติดเขตรักแรดดำใกล้สูญพันธุ์ สำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่าอุทยานแห่งชาติซิมบับเวทนไม่ไหวร้องเรียนรัฐบาลซิมบับเวหลังจากที่บริษัทฟินนี่ หลังจากที่บริษัทซันนี่ ไฮฝังนะครับยื่นขอสัมปทานทำเหมืองแร่หินใกล้พื้นที่สงวนสัตว์ป่าแรดดำใกล้สูญพันธุ์ เสี่ยงกระทบชีวิตสัตว์ป่าในอุทยานแห่งชาตินะครับอันเป็นที่อยู่ของช้างป่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก หลังก่อนหน้านี้บริษัท จีนอีกแห่งหนึ่งเคยพยายามยื่นขอสัมปทานในเขตอุทยานเดียวกันมาแล้วนะครับในขณะที่สภาวะ เศรษฐกิจฮะปรากฏว่าราคาน้ำมันก็ทรงตัวทองคำปิดบวกหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบ จากความไม่แน่นอนนโยบายทางการค้า ราคาน้ำมันทรงตัวในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาจากแรง กดดันมาตรการรีดภาษีของสหรัฐอเมริกาและ โอเปก พลัส ปรับเพิ่มกำลังการผลิตส่วน Wall Street ปิดลบท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับนโยบาย การค้าของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ขณะที่ทองคำยังคงคงที่อยู่นะครับในขณะที่มีการเด็ดปีกเซเลนสกี้ สื่อสหรัฐอเมริกาแฉตัวแทนทรัมป์ก็ดอดคุยทางลับกับฝ่ายตรงข้าม ท่ามกลางข่าวลืออยากจะเปลี่ยนตัวผู้นำของยูเครน สมาชิกระดับอาวุโสในรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกากำลังพูดคุยเจรจาในประเด็นอย่างลับๆกับคู่ปรับทางการเมืองของประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครน ตามรายงานข่าวของ Politico เว็บไซต์ข่าวการเมืองสัญชาติอเมริกันในวันพฤหัสบดี การเคลื่อนไหวที่มีขึ้นท่ามกลางข่าวคำกล่าวหาของเจ้าที่ในวอชิงตันบางส่วนว่าเซเลนสกี้ทำตัวเป็นอุปสรรคขัดขวางการเจรจาสันติภาพ กับทางฝั่งรัสเซียในขณะที่รัสเซียก็เปลี่ยนคู่ชกโวยกำลังถูกคุกคาม หลังฝรั่งเศสเสนอดึงยุโรปอยู่ในร่มของนิวเคลียร์ รัสเซียมองแนวคิดของประธานาธิบดีเอมมานูเอลมาครองของฝรั่งเศสเกี่ยวกับขยายการป้องปรามทางนิวเคลียร์ของฝรั่งเศสไปยังชาติอื่นๆในยุโรป ว่าเป็นการคุกคามและเป็นการเตรียมใช้อาวุธนิวเคลียร์กับมอสโกจากความเห็นของรัฐมนตรีต่างประเทศของทางฝั่งรัสเซียนะครับในขณะที่ อี ยู ก็มีการหนุน แผนเพิ่มใช้จ่ายกลาโหมยืนหยัดข้างยูเครนหลังสหรัฐอเมริการะงับการช่วยเหลือ ผู้นำยุโรปในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาสนับสนุนการยกระดับการใช้จ่ายด้านป้องกันตนเอง และประกาศเดินหน้ายืนหยัดเคียงข้างยูเครนในโลกที่กลับหัวกลับหางจากที่โดนัลด์ทรัมป์กลับลำนโยบายต่างๆของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่เสี่ยงสงเลี่ยงสงครามทางการค้าเป็นการชั่วคราวทรัมป์นะครับ ขยายวงระงับภาษีแคนาดาเม็กซิโกครอบคลุมสินค้า ที่อยู่ข้อตกลงการค้าเสรี ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับในวันพฤหัสบดีระงับการรีดภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขากำหนดเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากทั้งหมดทั้งแคนาดาและเม็กซิโกในสัปดาห์นี้ การกลับลำนโยบายการค้ารอบล่าสุดสั่นคลอนตลาดหุ้น นะครับและตลาดทุนโหมกระพือความกังวลเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อ และสภาวะการเติบโตที่ค่อนข้างจะชะลอตัว นะครับยืนยัน มีคนไทยได้รับบาดเจ็บเหตุเครื่องบินขับไล่นะครับของทางฝั่งเกาหลีใต้ซ้อมยิงทิ้งระเบิดผิดลงหมู่บ้าน สื่อในเกาหลีใต้และกระทรวงการต่างประเทศของไทยยืนยันมีคนไทยได้รับบาดเจ็บด้วยจากเหตุเครื่องบินขับไล่เกาหลีใต้สองลำก่อความผิดพลาดทิ้งระเบิดแปดลูกโดยไม่ได้ตั้งใจใส่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแนวชายแดนสองชาติเกาหลีระหว่างการซ้อมยิงกระสุนจริง ในช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ส่งผลทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยราวสิบห้ารายนะครับและก่อความเสียหายอย่างหนักกับอาคารในหลายแห่ง นะครับ ฝรั่งเศสฮะก็พังงาดแชร์ข่าวกรองให้กับทางฝั่งของยูเครนแทนสหรัฐอเมริกาเปิดหน้าชกร่วมมือกับอังกฤษ หาทางช่วยแทนที่สตาร์ลิงค์ให้เซเลนสกี้นะส่วนรัสเซียเดือดมาครองเตรียมตั้งฐานยิงนิวเคลียร์ไปทั่วยุโรป สำนักข่าวเอเจนซี่กับ เอ เอฟ พี นะครับรายงานฝรั่งเศสประกาศจะยังคงช่วยข่าวกรองลับให้กับยูเครนต่อไป แทนที่เพนตากอนประกาศร่วมมือกับอังกฤษส่งอาวุธ วันเว็บ เข้า เคียฟแทน Starlink ของอีลอน มัสก์นะครับขณะที่ประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเอมมานูเอล มาครองเดือดชี้แผนติดตั้งฐานยิงนิวเคลียร์ทั่วยุโรปป้องกันภัยโต้รัสเซียไกลจะเหมือน ชาปูตินนะฮะล่าดินแดนอาณานิคมเขียนประวัติศาสตร์ให้ตัวเองใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เรื่องสงคราม นะครับที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ระหว่างรัสเซียกับยูเครนกำลังเป็นประเด็นสำคัญตอนนี้อังกฤษ นะครับกับฝรั่งเศสก็หันไปสนับสนุน ในส่วนของยูเครนเป็นสำคัญ การสนับสนุนรอบนี้นะครับต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะฮะถึงแม้ว่า ยู เอ็น นะฮะจะให้การสนับสนุนด้วยก็ตามข้อแลกเปลี่ยนที่ว่าคงหนีไม่พ้น แร่เอิร์ธนะฮะหรือแร่หายาก ที่เกิดขึ้นแล้วก็พบมากในยูเครนในเวลานี้นะครับอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าฝรั่งเศสอังกฤษ แล้วก็ ยู เอ็น จะให้การสนับสนุน นะครับ ดาวเทียมรุ่นใหม่ซึ่งใช้แทนอินเทอร์เน็ต Starlink นะครับยูเครนก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากฮะเพราะขีปนาวุธโดยส่วนใหญ่ ที่ยูเครนได้ไปเป็นของสหรัฐอเมริกาและตอนนี้สหรัฐอเมริกาปิด ระบบเป็นที่เรียบร้อย นะครับทำให้ยูเครนดิ้นอย่างเต็มรูปแบบแต่อย่างไรก็ตาม นะครับโดนัลด์ทรัมป์กำลังจะคุยกับ พระเจ้าซาร์ที่สาม นะครับซึ่งจะเดินทางแบบรัฐพิธีเดินทางไปยังประเทศอังกฤษซึ่งการเจรจาครั้งนี้รวมทั้งการรีดภาษีด้วย เรื่องของสงครามทางการค้าทรัมป์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจะเม็กซิโกจะขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แคนาดาก็จะขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาก็เลื่อนไปอีกหนึ่งเดือนนะครับแต่นโยบายที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตอนนี้ตลาดหุ้นร่วงระเนระนาด นะครับเพราะนโยบายของทรัมป์นั้นไม่แน่นอนนะครับนักลงทุนจึงไม่กล้าที่จะลงทุน เข้าสู่สภาวะความเสี่ยงที่จะเกิดอัตราเงินเฟ้อ นะครับตอนนี้สองประเทศนะครับรอดเป็นการชั่วคราวเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนการรอดลักษณะดังกล่าวนะครับเพื่อใช้ในการต่อรอง เรื่องพลเรือนฮะ โดยเฉพาะผู้ลี้ภัย นะครับของเม็กซิโกที่ลี้ภัยเข้ามายังสหรัฐอเมริกาและหลบหนีมาเป็นจำนวนมากแต่เม็กซิโกกลับนิ่งเฉย นะครับสหรัฐอเมริกาจึงใช้มาตรการดังกล่าว และตอนนี้ก็เตรียมที่จะขึ้นภาษีทั้งหมดโดยเฉพาะเรื่องของ เอฟ ที เอ และสิทธิพิเศษทางการค้าทั้งหมดนะสหรัฐอเมริกาก็จะขึ้นภาษีเพื่อที่จะ ให้สหรัฐอเมริกาลดภาระให้ได้มากที่สุด นั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์ นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน